สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะทำอาหารไปด้วยแล้วก็ขึ้นไลฟ์สด ไปด้วยนะคะ วันนี้ทอด ทำเฟรนช์ฟรายทอดค่ะ ทำเฟรนช์ฟรายทอด ทำเฟรนช์ฟรายทอดค่ะ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์เป็นอะไร จะแคงได้หรือเปล่า ไม่ได้ แบบนี้นะคะ อันเบ้อันเบ้เสร็จแล้วลูก สวัสดีนะคะสวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ อ้ามน้องอ้าม อ้ามอ้ามเอาโทรศัพท์มานี่ให้แม่ดูก่อนสิลูก แล้วเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วลูก ทำเฟรนช์ฟรายทอดค่ะ แม่ไม่ได้เปิดแม่ไม่ได้เอา อันนั้นมาลอง ทิชชู่ ทอดเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคนเดี๋ยว เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเปิดดูก่อนนะคะ จะเป็นยังไง สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ อ่ะ เอาไปกินเดี๋ยวแม่แม่ดูดูไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดก่อนว่ามันเป็นยังไงนะลูกนะ ไป แม่ทอด ทอดไก่ใช่ไหมอร่อยไหม ทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ เฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วค่ะ อืม อร่อย อืม อันนี้ไม่เต็มจอเป็นเพราะอะไร